โครงการช่างหัวมันของในหลวงนะครับ ในทางเข้านะครับ
ซื้อเข้ามาลึกลับกันหน้าโต๊ะมา
เอ้ยภูเขาเห็นไหมครับท่านผู้ชมภูเขา และอย่างที่ ไม่ไม่ไม่ออกเพราะว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสังคมและเยาวชน
อ๋ออ่า
ก็ก็เลยแบบไม่ไม่ไม่ออกเพิ่มอะไรเงี้ย
อืม
ฟังกันแล้วก็ดูดีนะ
อ้าวแล้วแล้วอย่างไอ้ ไอ้อะไรนะ ไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกร้าน อะไรนะคาราโอเกะ
อ๋อ
ตามตามข้างทางที่มีที่มีผู้หญิงมานั่งข้างหน้าอย่างเงี้ย
ไออ๋ออันนั้น อันอันอันนั้นก็คือเป็น อัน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 นั้นก็เป็นสถานบันเทิงเหมือนกันแต่ว่าเป็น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 คนละหมวดกันกุ๊ก
มันมีประเภทหลายประเภท
มันมีประเภทไงแบบ
ประเภทหนึ่งประเภทสองประเภทสาม
เหมือนประเภทกอประเภทคอเออใช่แม่แม่พูดถูกใช่
มีหลายประเภท
แต่ว่าไอ้แต่ว่าไอ้ที่ไม่ออกก็คือไอ้อาบอบนวด แต่ไอ้พวกคาราโอเกะไอ้พวกนั้นก็ต้องมีใบนะแต่ไอ้พวกเนี้ยกุ๊ก
อืม
บางบางร้านแถวห้วยขวางก็ไม่มีนะ
อืมอืมก็คือ
เน้นเน้นเน้นจ่ายสวยเอาจบ
คงอย่างนั้นนะอันนี้นี่มัน พูดจริงว่าพวกเนี้ยเอาแต่พูดจริงไม่นับว่าเพราะว่าที่ที่บอกว่า อะไรนะไม่เป็นไม่เป็นแบบอย่างที่ดีไม่เป็นอะไรต่างๆนานานะพูดจริงถ้ายอมรับความจริงแล้วก็แบบ ให้มันเข้าระบบทุกอย่างจริงเลยที่ว่ามันจะดี
อืมน่าจะเสียเสียภาษีถูกต้องมีเงิน
ใช่แล้วก็เงินจะเข้ารัฐจริงๆอันเนี้ยก็คือ เหมือนทุกอย่างทำเพื่อแบบเทาๆแล้วเงินก็เข้าตำรวจอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงนี่กำลัง
ในระบบอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าอย่างนี้มันกลายเป็นอะไรผู้มีอิทธิพลต่างๆนานาอะไรก็
แล้วแล้วการที่มันอยู่นอกๆระบบอย่างเงี้ยมันทำให้แบบผู้มีอิทธิพลมีอำนาจด้วย
ใช่
ในการจัดการปัญหามันมันมันจัดการวิธีนอกระบบไง
ใช่ ใช่
นี่เนี่ย นี่เนี่ยอะไรนะไอ้เนี่ยต้นยางไอ้ มันสำปะหลังอ่ะเดินเข้าไปนะ ทางเข้านะ ในหนังก็ยัง จริงๆก็ยังก็ยังกระทืบอยู่แต่แบบไม่ได้ถึงขั้นแบบอันนี้ดูในหนังนะคือเขาบอกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะ ผมเอาคุณไปยิงทิ้งใน
อืม
เอ่อในทะเลทรายแล้วอะไรเงี้ย
อืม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  จริงๆว่าก็คือมันก็ยังมีแต่ว่าอย่างน้อยก็เข้าระบบไง
เข้าระบบอ่า
มันก็ยังมียังมีแบบในระบบบ้างจะได้ตามตามได้
อืม เออมา มาทางเข้านะฮะในโครงการช่างของมันนะฮะ ก็ตามพระราชดำดำรินะครับ โครงการช่างหัวมันอีกสองกิโลนะครับ อ่า เข้าเรียวตรงไหนกัน สองกิโล ทางหลวงชนบท Royal Learning Center ก็ชื่อเออชื่อเพราะนะ หมายถึงตรงชื่อภาษาอังกฤษอะ
อืม
เพราะเลย ช่างหัวมันโปรเจกต์ ข้างหน้าเป็นภูเขานะฮะโอ้ โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ นี่ป่านี่ป่ายูคานะฮะ